มุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
วันนี้นะคะมาพบกับพวกเราแก๊ง
กล้วยเราปะล่ะ
โดยมีสมาชิกดังนี้
ดิฉันนางสาวไอรดารักสงบ
ดิฉันแววดาวผลเจริญ
ดิฉันเบญจวรรณมาศรีค่ะ
ดิฉันเบญจพรซอเซนค่ะ
ดิฉันณัฐนันท์รุ่งเรืองค่ะ ดิฉันวรินพามามูดีค่ะ
กับผมณัฐวุฒิ อสมัน
และกับผมนายวรุษทองคำสุขครับ
เมนูกล้วยฉาบเป็นเมนูที่ทำง่าย สามารถหาวัตถุดิบได้ทั่วไปตามท้องถิ่น ส่วนใหญ่บ้านเรานะคะ ก็จะปลูกกล้วยกันแทบทุกบ้านอยู่แล้ว ที่เราเลือกทำเมนูกล้วยฉาบ ก็เพราะว่าเราต้องการแปรรูปอาหารจากการกินกล้วยธรรมดาธรรมดาให้เป็นเมนูที่กินง่ายมากขึ้น ซึ่งตอบโจทย์ต่อเด็กๆ และวัยรุ่นที่ไม่ชอบกินกล้วย ให้กินง่ายมากขึ้นเหมือนกับการกินขนมทั่วไป และยังเป็นการถนอมอาหารให้อยู่นานมากยิ่งขึ้นอีกด้วยค่ะ
เมนูกล้วยฉาบนะคะ เป็นเมนูที่ทำง่าย และสามารถนำไปขายเป็นรายได้เสริม ซึ่งวัตถุดิบที่ทำก็สามารถหาได้ตามบ้าน ซึ่งเป็นการประหยัดค่าใช้จ่ายสำหรับต้นทุนในการผลิต และเป็นการอยู่อย่างพอเพียงตามพระราชดำรัสของในหลวงรัชกาลที่ 9 อีกด้วย
เราไปพบกับพลดอนบูรันที่สวนกล้วยกันเลยค่ะ ไปกัน
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์ ผมนายพลดอนบูรัน จะพามาดูวิธีการตัดกล้วยนะครับ
วัตถุดิบและอุปกรณ์ในการทำกล้วยฉาบมีดังนี้ค่ะ 1. กล้วยน้ำว้าดิบ
2. น้ำตาลทราย
หรือน้ำตาลปี๊บค่ะ หรือบางคนอาจจะใช้น้ำตาลทรายอย่างเดียวหรือน้ำตาลปี๊บอย่างเดียวก็ได้ค่ะ แต่เราจะนำมาผสมกันเพื่อให้กล้วยฉาบของเรามีกลิ่นหอมมากยิ่งขึ้น
3. เกลือและมะนาวใช้ในการแช่กล้วยเพื่อไม่ให้กล้วยดำค่ะ
4. น้ำมัน เนย ใช้ในการทอดกล้วยค่ะ
5. ผงปาปริก้าช่วยเพิ่มรสชาติที่แปลกใหม่ไม่ซ้ำจำเจ ให้เหมาะกับเด็กๆ และวัยรุ่นยุค 4.0 ค่ะ
อุปกรณ์ที่ใช้สำหรับในการทำกล้วยฉาบมีดังนี้ มีสองโคมตะหลิว
กระทะกะละมัง
กะละมังสะเด็ดน้ำมัน
ถาด
และกระชอนค่ะ
ขั้นตอนในการเตรียมน้ำแช่กล้วยนะคะ เตรียมน้ำใส่กะละมัง ใส่เกลือลงไป และตามด้วยการใส่มะนาวค่ะ
จากนั้นนำกระบวยมาคนให้น้ำเข้ากันค่ะ
ขั้นตอนในการปอกกล้วยมีดังนี้ค่ะ ตัดหัว ตัดท้าย ปอกเปลือก และนำไปแช่ในน้ำที่เราเตรียมไว้ จากนั้นนำกล้วยที่แช่มาฝานเป็นแว่นๆ ด้วยมีดสองคม
ขั้นตอนการทอดกล้วยนะคะ มีดังนี้ ตั้งกระทะให้ร้อนค่ะ แล้วก็ใส่น้ำมันลงไปเลยค่ะ เอาหมดเลยเหรอ
ใส่ไปใส่ให้หมด เอาในถ้วยมาใส่ด้วย ใครก็ได้หยิบมาดิ
ไอ้กำหยิบถ้วยไปที่ขนาดถ้วยน้ำมันอ่ะ
เทไปเลยกำ
พอน้ำมันเดือดให้ใส่กล้วยลงไป ตามด้วยใบเตยเพื่อเพิ่มความหอม
มาช่วยกันใส่กล้วย เห็นปะ พอก่อนพอ ตั้งกระทะให้ร้อนนะคะ แล้วก็ใส่น้ำลงไป พอน้ำเริ่มเดือดก็ใส่น้ำตาลปี๊บ แล้วก็ตามด้วยน้ำตาลทราย จากนั้นใส่เนยเพื่อเพิ่มความหอม จากนั้นก็เคี่ยวจนน้ำตาล ละลายเข้ากันเป็นน้ำ เคี่ยวให้จนเหนียวเกิดฟอง พอเหนียวเหนียวจนได้แบบนี้แล้วอ่ะ เราก็จะนำมาฉาบ จากนั้นนำน้ำที่เคี่ยวเอาไว้ราดใส่ลงไป แล้วก็คนให้เข้ากัน พอคนจนเข้ากันเรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็รอให้มันแข็งเซ็ตตัว เสร็จแล้วก็นำไปใส่ถุงแล้วก็รับประทานได้เลยค่ะ
พวกเราแก๊ง
กล้วยเราปะล่ะขอจบการนำเสนอไว้เพียงเท่านี้ อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์
Young Metro don't trust you, I'm gon' shoot you.
Yeah.